สวัสดีครับ สวัสดีสมาชิกทุกท่านครับ สวัสดีวันพุธที่ 1 พฤษภาคม 2567 ครับ แล้วก็สวัสดีวันแรงงานแห่งชาติด้วยครับ เป็นไงกันบ้างกับเมื่อคืนที่ผ่านมา ถือว่าได้สดชื่นกันไม่ใช่น้อยนะ3ตัวหน้าช่องของเราไม่มีหลับเลย สดชื่นเต็มๆไปก็2ครับ แล้วก็เสมอตัวไป1คู่ได้สดชื่นก็อิปสวิชครับ บุกไปชนะคู่ที่ 2-1 การันตีขึ้นที่2แล้วตอนนี้ เหลือแซงลีดขึ้นไปแล้วนำลีด3แต้มและนัดสุดท้ายเจอกัน ไม่ได้เจอกันเองนะฮะน่าจะแย่งชิงโควต้าเนี่ย อันดับ2เนี่ยเพื่อได้เลื่อนชั้นอัตโนมัติสู่พรีเมียร์ลีกเนี่ยแบบมันๆเลย ลูกได้เสียไม่ได้หนีกันเยอะด้วยนะสำหรับลีดแล้วก็อิปสวิชทาวน์น่าจะได้ลุ้นยันดีกากันเลยแหละครับสำหรับ สัปดาห์ที่จะถึงเนี่ยส่วนเลสเตอร์ลอยตัวไปแล้วฮะเหลือแค่นัดต่อไปก็ไปฉลองแชมป์ที่บ้านเท่านั้นเองส่วนอีกหนึ่งคู่ที่ได้สดชื่นกันเป็นก็เป็นสกอตเด้ครับที่สามารถเปิดบ้านเอาเสมอกับออเดอร์วอร์ดไปได้ 0-0 ก็สกอตเด้ออเดอร์วอร์ดแบกมาแล้วก็อยู่ทางเจ้าบ้านอย่างสกอตเด้ก็สบายตัวไป ส่วนคู่ที่เสมอก็เป็นเอสควินเตสครับเสมอกับโบคาจูเนียร์ไป 1-1 คู่นี้เลทเปิดเสมอนอนรอเจ้าบ้านก็สบายก็ สบายสบายไปนอนรอสบายสบายไม่เดือดร้อนอะไร ก็ยินดีกับสมาชิกที่ได้ สดชื่นด้วย วันนี้เหมือนเดิมจัดมาเน้น3ตัวเต็งหน้าช่องกันเหมือนเดิมแล้วก็ก่อนรับชมรับฟังการกดไลค์กดแชร์กดติดตาม และอยากได้แนวทางเพิ่มเติมลิงก์อยู่หน้าช่องจิ้มเข้าไปฮะเรามาเริ่มกันเลยดีกว่า วันนี้หยิบยกมาเป็น2ตัวแรกขอเป็นศึกยูเครนซุปเปอร์ลีกเลย เพราะกำลังขับเคี่ยวกันแบบมันๆเลยฮะก็จะเป็นใครไปซึ่งไม่ได้ครับสำหรับค่ำคืนนี้ซัตตาโดเนตครับค่ำคืนนี้จะยกพลไปเยือน เซอร์โบโนเลตคู่นี้จะเตะกันในเวลา 17 นาฬิกา ตรงหรือ 5 โมงเย็นบ้านเรานะฮะคู่นี้ต้องบอกว่าซักตาโดเนตยืนหัวหาดอันดับหนึ่งอยู่ณเวลานี้แต่อย่าลืมว่า ทีมอันดับ2อย่างเดนโมเคียฟแรงขึ้นมาและช่วงหลังก็จี้มาเหลือแค่4แต้มนัดนี้จะเตะวันนัดที่26 ยูเคจะเตะกัน30นัดเตะนัดที่26เหลือ4แต้มช่องห่าง4ระยะห่าง4คะแนนนี่ มันไม่ได้เยอะอะไรนะฮะมันแค่ หมดสรุปเอาไปถึงก็แพ้หลุดแค่เสมอนัดหนึ่งจี้มาเหลือแค่2แล้ว และก็ถ้าความกดดันมันจะอยู่กับที่ซักตาโดเนตแล้วทีเนี้ยก็ต้องบอกว่าค่ำคืนนี้ซักตาโดเนตแบกมาที่ ต้องการ2ลูกอะแบกมาลูกกว่าต้องการ2ลูกถึงจะได้สดชื่น ก็ถ้าพูดถึงตามฟอร์มซักตา5นัดหลังสุดไม่แพ้ใครครับในลีกชนะรวดมาเลยก็ยังรักษามาตรฐานของตัวเองเอาไว้ได้ส่วน เนโมโนเล็กก็บอกว่าฟอร์มหลังๆก็แพ้ชนะเสมอสลับกันไปก็เพิ่งเก็บชัยได้นัดแรกหลังจาก3นัดหลังสุดที่หลุดแพ้มาคู่นี้ต้องบอกว่า2ลูกไม่ใช่ราคาที่ไม่ใช่ rate ที่มากเกินไปสำหรับจ่าฝูงอย่างซักต้าครับน่าจะบุกมาเก็บ3แต้มแน่ๆล่ะและก็น่าจะมีให้เราได้สดชื่น แล้วก็มาลุ้นกันเอาเองครับว่ามันจะได้สดชื่นมีเม็ดที่3ให้ได้สดชื่นกันแบบเต็มเม็ดเต็มหน่วยได้หรือเปล่าสำหรับคู่แรกแต่ให้อยู่ไปที่ ซักตาส่วนตัวที่2ครับก็อย่างที่บอกครับเป็นศึกยูเครนซุปเปอร์ลีกเหมือนกันก็จะเป็นการเจอกันระหว่างเดโมเคียฟครับจะเปิดบ้าน รับการมาเยือนของเวเลสครับเวเลสที่ทีมอันดับ4นะฮะช่วงหลังถือว่าแรงขึ้นมาเลยทีเดียวสามารถดันขึ้นมาไล่ อยู่หัวตารางได้แต่คะแนนก็ยังห่างจากซักต้ากับเดนโมเคียฟค่อนข้างที่จะเยอะครับเพราะยังไงก็2ทีมนี้ก็เป็นพี่เต้ยของลีกยูเครนอยู่แล้วซักต้านัดนี้ต้องการชัยชนะอย่างยิ่งครับและก็ได้เล่นในบ้านเลทเปิดมาที่2ลูกกลมๆต้องการลูกที่3เพื่อให้ได้สดชื่น ถ้ามองตามมุมมองนะเพราะฟอร์มของเวเลสค่อนข้างที่จะดีเลยพอสมควรมีความมั่นใจ5นัดหลังสุดหลุดแพ้แค่นัดเดียวชนะไป3เสมอไป1ส่วน เดนโมเคียฟก็5นัดหลังสุดก็หลุดแพ้นัดเดียวครับแล้วก็ชนะไป4นัดหลังสุดชนะรวดก็ต้องบอกว่าฟอร์มถ้าเทียบกันก็มันก็ดูใกล้เคียงกันครับแต่ถ้าเทียบถึงคุณภาพของทีมคุณภาพของนักเตะ เคียฟดีกว่าเคียฟดีกว่าอยู่พอสมควรเลยแล้วก็ head to head เจอกันเป็นเคียฟที่สามารถกดเอาชนะไปได้แบบล้นๆเหลือๆจริงๆครับก็ค่ำคืนนี้2ลูกไว้ก่อนมีเสมอตัวแน่ฮะสำหรับเคียฟไม่น่าจะมีมุมที่ได้เศร้ากันแต่ บอกแล้วมีแค่2มุมคือเฮกับเจ้าเท่านั้นค่ำคืนนี้ถ้าไม่คิดอะไรเยอะอยู่เจ้าบ้านเคียฟไว้เดโมเคียฟไว้ก่อนรับรองคืนนี้ไม่มีผิดหวังครับ ส่วนคู่ที่3เป็นศึกสวีเดนครับนะฮะรอบชิงชนะเลิศเมาโม่ครับทีมขวัญใจพวกเราณตอนนี้เลยก็จะเจอกับเยอร์การ์เด้นคู่นี้เล่นที่บ้านเมาโม่ด้วยนะฮะมันเหมือนติ๊กกันไว้แล้วอ่ะเป็นสนามกลางแต่สนามกลางมันไปลงที่บ้านเมาโม่พอดีและเมาโม่ได้เข้าชิงก็ถือว่ายกประโยชน์จำเลยไปคู่นี้เตะ1 ทุ่มตรงครับคู่นี้ต้องบอกว่าโอ้โห เมาโม่ฟอร์มช่วงหลังอย่างที่เรารู้กันนะ10 นัดหลังสุดไม่แพ้ใครชนะไป9หลุดเสมอแค่นัดเดียวแล้วก็ตอนนี้ยืนอันดับ1ของลีกสวีเดนอยู่ส่วนเยอร์การ์เด้นก็ถือว่าเป็นอีกทีมหนึ่งที่เราสนับสนุนกันอย่างมาเรื่อยๆเหมือนกันก็ทำให้เราได้สดทั้ง2ทีมเนี่ยเอาตรงทำให้เราได้สดชื่นมาอยู่เรื่อยๆนะฮะถึงแม้จะเป็นลีกรองก็เถอะลีกล่างๆก็เถอะแต่ มัน มาเท่าไหร่ก็ได้เท่านั้นจะต่อเยอะเท่าไหร่จะ เลทมาแค่ไหนก็ทำให้เราสดชื่นกันได้ช่วงหลังก็ถือว่าเป็นการเจอกันของ2ทีมที่ค่อนข้างที่จะมีกองหน้าที่ยิงได้เยอะ และกองหลังที่ค่อนข้างดีอ่ะ แต่ค่ำคืนนี้ถ้าเอาตามฟอร์มอย่างนี้ต้องยกให้เมาโม่ทีมจ่าฝูงในลีกก่อนนะครับว่าน่าจะ เชือดไปได้สัก1ลูกและเลทเปิดมาไม่ได้รุนแรงอะไรเลย ต้องการ1ลูกก็ได้สดชื่นและสำหรับค่ำคืนนี้อย่างมาโม่สตวมกราสจะยอมไหมแค่นั้นเองแต่ เลทเจอกันช่วงหลังๆเนี่ยเป็นทางสตวมกราสนะ เป็นทางขออภัยเป็นทางเยอร์กาเด้นเป็นทางเยอร์กาเด้นที่กินหน่อยๆนะขี่มานิดๆนะ เวลาเจอกับเมาโม่ สามารถยันเสมอได้สามารถชนะได้นัดที่แล้วก็เล่นในบ้านของตัวเองก็สามารถเชือดเอาชนะเมาโม่มาได้ 1-0 แต่ต้องบอกว่าค่ำคืนนี้เมาโม่พร้อมรบจริงครับตัวผู้เล่นแน่นปัก หนึ่งลูกไม่น่าจะใช่ปัญหาบอลถ้วยอย่างนี้น่าจะคว้าแชมป์สวีเดนครับเป็นสมัยที่ 16 ได้สำหรับมาโม่คู่นี้รักพี่เสียดายน้องขออยู่เจ้าบ้านอย่างมาโม่ก่อนแล้วกันเชียร์เขาคว้าแชมป์คัพได้ส่วนเยอร์กาเด้นก็น่าจะตามฟอร์มนะฮะก็ มีลุ้นแน่ละแต่ไม่น่าจะลุ้นมาพลิกถึงชนะได้ครับคู่ที่3ขอไปมาโม่สรุป3ตัวครับซักต้าโดเนตเดนโมเคียฟและก็มาโม่ค่ำคืนนี้ทำกำไรและอย่าลืม ลิงก์อยู่หน้าช่องครับอยากรับแนวทางเพิ่มเติมก็จิ้มเข้าไปเข้าฟรีนะฮะไม่เสียค่าใช้จ่ายแรงสิ้นฮะจะไปเอาตัวเน้นตัววีตัวติดดาวหรือแนวโครงการสวยๆไม่ว่าจะเป็นของแอดเองหรือของกูรูชั้นนำอีกหลายท่านที่คัดกันไว้ให้ในบ้านในกลุ่มของเราก็จิ้มลิงก์เข้าไปเลยเข้าฟรีครับแล้วก็ใครเป็นสายบอลสดบอกแล้วว่า HN ฟุตบอลคลับของเราไม่เป็น2รองใครอย่างแน่นอนครับเปิดอกเปิดใจจิ้มลิงก์เข้าไปแล้วก็วันนี้ไปแล้วเหมือนเดิมเลย ตื่นเช้ามายิ้มรับทรัพย์กันเหมือนในทุกๆวันแล้วก็อย่าลืมเดี๋ยวจะมีคลิปแยกอีกหนึ่งคลิปก็รอติดตามชมช่วงเย็นได้ครับวันนี้ผมไปแล้วสวัสดีครับ